เพื่อนๆหนีห่าวเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาหมุนชุดทันจิโร่กันนะเพื่อนๆ ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ ก็รอบนี้ก็จะมี ชิ้นส่วนมาให้แลกเนาะเพื่อนๆ รอบแรกเราก็หมุนไปแต่ก็ยังไม่ได้หรอกเพื่อนๆ ก็แอบออกมาแค่โทเค็นเนาะเพื่อนๆ ถ้าจะเอาทั้งหมดก็200บวก160บวก120เนาะเพื่อนๆ ก็ 200 300 400 480 โทเค็นเนาะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นชุดทันจิโร่นะเพื่อนๆ ก็จะมีท่าเปิดตัวแบบไอ้นี่มาให้เราดูด้วยเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นท่าทางเปิดตัวเวลาเราเข้าล็อบบี้หรืออยู่ที่มีคนกดดูเราที่โปรไฟล์ก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ให้เราดูเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นท่าทางเนาะเพื่อนๆ ท่าทางตัวนี้เนาะใช้ 120 โทเค็นเนาะเพื่อนๆ ท่าทางเท่มากๆ เดี๋ยวเราแบบมาดูตอนได้ของเลยเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นชุดของทันจิโร่เนาะเพื่อนๆ ก็ได้มาแล้วนะเพื่อนๆ ชุดเท่มากเพื่อนๆ แล้วก็อันต่อมาแล้วมันแบบเราหมุนปุ๊บแล้วมันออกเลยเนาะเพื่อนๆ อันนี้เป็นท่าทางเนาะเพื่อนๆ ออกเลยก็ถือว่าโอเค เราไม่ได้แบบใช้ diamond หรือใช้เพชรไปเยอะเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนะท่าเปิดตัวเนาะเพื่อนๆ เราได้แลกเอาเนาะเพื่อนๆ พอใส่ชุดมายืนที่หน้าล็อบบี้แล้วก็จะเท่ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ เราเป็นคนเล่นตัวละครเอล็อกก็เลยไม่ได้เอาตัวละครที่เท่ๆมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆ ก็จะชุดประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ลองเอาเสื้อมา match กับชุดอย่างอื่นก็น่าจะเท่ ส่วนนี้จะเป็นท่าเปิดตัวเนาะเพื่อนๆ เวลาเราเข้ามาดูใน รูปโปรไฟล์เราเนาะเพื่อนๆ ก็จะแบบนี้เลย แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะเพื่อนๆชุด เทนเงินไม่รู้อ่านออกเสียงถูกไหมต้องขอโทษนะเพื่อนๆ นี่ชุดจะเป็นอย่างนี้เลยอยู่ในกิจกรรมนั่นรับฟรีเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมหรือเริ่มกิจกรรมรีบเข้าเกมแล้วก็มา ดูกิจกรรมได้เลยเนาะเพื่อนๆว่าเขาให้ทำอะไรยังไงบ้างเนาะก็จะได้รับฟรีไปเลยนี่เราก็เลยลองกดท่าทาง ปืนเวล8แมงป่องดูเนาะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็มาแนะนำกิจกรรมแล้วก็มารีวิวชุดประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ก็ใครที่ยังไม่ได้จับจองก็อย่าลืมไปจับจองก่อนนะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบายเพื่อนๆ